นี่คือเด็กหญิงอัยซะห์ มะฮัมหมัด นี่ครับ มันดื้อครับ นี่มันดื้อครับ ยอจะเอาไม้ตีมันครับ เพราะว่ามันดื้อครับ อ้าว ลองบอกดิ ใครชื่ออัยซะห์ ยกมือขึ้น ใครดื้อ ยกมือขึ้น พูดปลาก่อน
ปลา
<laughs> พูดปลาก่อน
ปลา
เอามองกล้องด้วย
ปลา
บายบายกล้องยัง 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 บายบายก่อน บายบายก่อน โอ้โห บายบายกล้อง เอาเดินไปหามีดิ ไปดูดิมีเป็นไร เอาเดินไป อ่ะ ยอพาเดินไป เอาอันนี้เขย่า เขย่าด้วย เอาไป เดินไป ลุกขึ้น ลุกขึ้น เอาแล้วครับ จะเดินไปดูมีแล้วครับ เอาแล้ว มันเดินไปดูมีครับ เอาเปิดประตูเป็นไหม เอาพูดดิ พูดดิ พูดให้ยอเปิดดิ อื้อหือ มันเปิดประตูแล้วครับ เดี๋ยวยุงเข้าครับ เอาแล้วครับ เดินมาแล้วครับ เดินมาแล้วครับ เอาพูดก่อนครับ อย่ากด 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 นี่ครับ มันชอบกด มันชอบกดนี่ครับ ชอบกดเครื่องซักผ้าครับ เอาเดินมา เดินมา เดินมาครับ ทำไมถึงชอบกดเครื่องซักผ้าครับ เอาเดินมาครับ เดินไปครับ เอาเดินไปครับ เอาเดินไปครับ เอามีอ้วกแล้วครับ เอาอย่าเพิ่ง เอาพูดปลาก่อน พูดปลาก่อน พูดปลาก่อน ปลาดังๆ พูดปลาดังๆ ก่อนเร็วๆ พูดปลาดังๆ ให้ยอดได้ยินด้วย พูดปลาดังๆ ก่อน เร็วๆ ไม่ต้องยิ้ม พูดปลาดังๆ ให้ยอดได้ยินด้วย โอ้โห ตบมือให้ตัวเองยัง ตบมือให้ตัวเองยัง ตบมือให้ตัวเองก่อนเร็ว ตบมือให้ตัวเองก่อนเร็ว เร็ว เดี๋ยวยอดให้เข้าโทรทัศน์เร็ว เร็วๆ ตบมือให้ตัวเอง หันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่ ตบมือให้ตัวเอง เอาวาง วาง วาง เอาตบมือให้ตัวเองก่อน เอาตบมือให้ตัวเองก่อน เอาตบมือให้ตัวเอง โอ้โห เอายิ้ม ยิ้ม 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 มองกล้องแล้วยิ้ม เออ น่ารัก อ่ะ ทำน่ารักดิ ทำน่ารักดิ โอ้โห ทำไมหนูน่ารักอย่างนี้วะ ฮะ เอาเขย่า เขย่า เขย่าให้ยอดดูก่อนเร็ว เร็ว เขย่าให้ยอดดูก่อนเร็ว ไอชา ไอชา เขย่าให้ยอดดูก่อนเร็ว นี่มองนี่ด้วย มองโทรศัพท์ด้วย ไอชา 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 มองโทรศัพท์ด้วยสิ ไอชาจะมอง โอ้โห ทำไมมันไม่มองโทรศัพท์เลยวะ เร็ว มองโทรศัพท์ก่อนเร็ว เอายิ้ม ยิ้ม ยิ้ม อ่ะ ยิ้ม เอาวางก่อน วางก่อน ยิ้ม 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 อื้อหือ เอาทำตานี่ ทำตาผีก่อน ทำตาผีก่อน นี่ยอดทำตาผีให้ดู ฮ่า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  อ๋อ ทำตามผีดู อ๋อ ว้า ยิ้ม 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 น่ารักก่อนเลย ยิ้มน่ารักก่อน ให้เห็นฟันด้วย อ่ะ พูดปลาด้วย พูดปลาก่อนเร็ว พูดปลาก่อน หนูพูดปลาก่อนเร็ว